มาแล้วแม่มุ้ยมาแล้วนะคะ วันนี้เพิ่งว่างเลย เดี๋ยวนี้ขี้เกียจเนาะเดี๋ยวนี้กัญชาขี้เกียจอ่ะ ดูดิ โอ้ ไม่ขี้เกียจไม่ขี้เกียจไม่ขี้เกียจแม่ขอโทษ แม่ขอโทษเคป่ะ อ๋อแม่ขี้เกียจแม่ขี้เกียจโอเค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 แม่ขี้เกียจแม่ขี้เกียจแม่ขี้เกียจกัญชาไม่ขี้เกียจเลยจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน จะบอกว่ามาฝากนิดนึงนะคะ ในแอปเขียวแม่แม่ถ้าชื่นชอบกัญชานะถ้าชื่นชอบถ้าเอ็นดูกัญชานะคะในแอปเขียวตอนนี้ก็ยังก็ยังมีวางอยู่นะคะไปไปกดกันได้เลยนะคะชื่อว่ากัญชาหมาดื้อแบบนี้เลย แบบนี้เลยไปกดมาใช้กันเยอะๆนะแม่แม่เพราะว่าอะไรเพราะว่าแม่มุ้ยมีโครงการทำแบบดุกดิกนะมีโครงการทำแบบดุกดิกนะคะก็แต่ก็ต้องดูกระแสตอบรับอ่าที่แบบเป็นรูปภาพก่อนนะคะแล้วจะค่อยทำแบบดุกดิกนะคะเพราะว่าน้องที่ร้านเขาก็บอกมาว่าเออพี่มุ้ยดุกดิกไหมน่ารักดีนะอะไรเงี้ยแต่ก็คือต้องดูก่อนนะคะเพราะว่าอันนี้ก็คือแบบตามใจแม่ๆเลยตามใจแม่ๆเลยกัญชาหมาดื้อนะคะอย่าลืมนะคะในแอปเขียวโอเคจะช่วย จะช่วยโปรโมท ดูให้มือจะช่วยโปรโมทในแอปเขียวชื่อว่ากัญชาหมาดื้อไปโหลดกันมาใช้เยอะๆเลยนะคะโหลดแล้วทักบอกแม่มุ้ยด้วยว่าโหลดแล้วนะแม่มุ้ยจะได้ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณ <laughs> ดู <laughs> เอ๊ะเดี๋ยวนี้เป็นไงเนี่ยลิ้นพันกันแล้ว <laughs> เหนื่อยอ่ะแม่มุ้ยเหนื่อยอ่ะดูกัญชาดิจุ๊บก่อนมา มา มา มากำลังใจของแม่อย่าลืมนะคะในแอปเขียวชื่อว่ากัญชาหมาดื้อ